เอ้ยเดี๋ยวขยับเก้าอี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า คนโคราชพานัวมาและจ้ะ เสียงอาจจะอ่อยๆนิดนึงด้วยจ้ะ <laughs> ไป ฉีดสีสแกนสมองมาเมื่อวาน ปกติเราหมอเขานัดประมาณห้าโมงค่ำเมื่อวานนะจ๊ะห้าโมงครึ่งแต่ทีเนี้ยหมอเขาอยากรู้ไง ว่าตรวจน้ำในหูก็ไม่มี หินปูนในหูก็ไม่มี ความดันก็ปกติ การเต้นของหัวใจอะไรปกติหมดเลย แต่ทำไม ถึงได้เวียนหัวไม่หยุด เนาะเขาก็เลยส่ง อ่าเขาเรียกส่งไปทำ ที ซี สแกนแล้วก็ฉีดสีเข้าไปใน ในแขนจ้ะเพื่อจะให้ไปเปิดในสมองว่าข้างขวาเพราะว่าฉันจะมีปัญหาเรื่องข้างขวาตลอด ก็เลยแบบหน้าตายังดูเพลียๆอยู่จ้ะ มันเป็นมันกันนักกันเนาะ วันนี้ก็เลย อยากตำส้ม นี่ด้วยจ้ะตำส้ม อ่าไม่ใช่ตำส้ม ตำหัวโคโรบี้ หัวโคโรบี้มันตำมะละกอมันหมดจ้ะก็เลยพรุ่งนี้ที่ไปละ พอนั่งไหวแล้วจ้ะพอลุกไหวเดินไหวทำกินไหวก็ทำกินเอง มาเด้อจ้ะกินข้าวอ่ะ อืมอืม เอาขยับไปนิดก่อน มามา กินด้วยกัน มีทั้งข้าวมีทั้งขนมจีนจ้ะ อยากอยากไปหมดเลยเมื่อวานก่อนหมอเขา ให้กินเนื้อไม่ให้กินหลาย คือก่อนที่ เองจะ ไอเนี่ย อืมก่อนที่เองที่ไปฉีดสีสแกนอะ ไปกินอาหารก็อยากจะกินสเต็ก สามีบอกว่าหมอก็สั่งมาว่าอย่าเพิ่งกินของหนักๆเพราะพรุ่งนี้ จะต้องฉีดสีด้วยต้องอะไรก็เลย ก็กินได้แค่ปลาแซลมอนกับข้าวกับสลัด วันนี้ก็นึกอยากนึกอยากจ้ะของมันขาดไม่ได้ รอฟังผล ตอนแรกว่า เหมือนน้ำตาลในเลือดไม่พอ แต่ไปพอไปเช็คจริงๆแล้ว น้ำตาลในเลือดก็ยังมีนี่ไม่ได้ต้องรอผลสแกนอย่างเดียว ตอนแรกเขาบอกว่าอาจจะเป็นไวรัสอะไรสักอย่างนึงแต่เช็คไปเช็คมาไวรัสมันก็ไม่มี ก็ยังไม่แน่นอน รอผลสแกนอย่างเดียวจ้ะ กลัวไหมก็กลัวเด้อจ้ะ แต่สามีฉันอะ ดูแลดีมาก วันทำอะไรเนี่ย ลุกขึ้น ไว้เพราะทำไอ้นี่ให้สามี แกงสุ่มผักรวม ใส่แค่เราใส่ดอกกระหล่ำใส่ไอ้เนี่ย บนอยากกินมาหลายวัน เมียกับคาก็ไม่สบาย ความเจ็บป่วย เรื่องปกติเนาะ แต่แต่ว่ามันจะมาตอนไหนเท่านั้นแหละ หัวโคลบีเนี่ยอืม อร่อยคือกันด้วยจ้ะกรอบกรอบ แทนละกอได้เลย รสชาติคือกันไหม ไม่คือ ฉันเป็นคนติดละกอ แต่ว่า คนไทยคนไทยส่วนมากเขาเนี่ย เขาใช้หัวเนี่ยกับแตงกวา เขาบอกว่า กินไปทำไมละกอแพงมาก หัวเนยกินเป็นเงินไทยหกเจ็ดร้อย ก็ตามเรทเงินของแต่ละประเทศ แพงไหมก็แพงจ้ะ แต่ว่า มันขาดไม่ได้ละก็ อันนี้ก็มาแก้ขัดเพราะว่ามันยังไม่ได้ไปร้านไทย ฉันตำเผ็ดมากฉันใส่หัวฉันใส่ปูดอง ฉันอยากไปหมดเลย เหมือนคนว่าไข่อะ เกิดมาไม่เคยเวียนหัวกันทีแท็กซี่จ้ะโอ้โห เรียกเวียนหัวอะไรเนี่ยเวียนหัวตายได้แบบเนี้ย หมอเขายังงงอ่ะ เขาบอกเธอเป็นอย่างที่อาการใช่ ขอโทษนะจ๊ะ ฉันเป็นอย่างที่ฉันเล่าให้เธอฟังเลย เธอเชื่อไหมฉันคิดว่าฉันตายแล้วฉันพูดฉันพูดกับหมอแบบเนี้ยเมื่อวันพฤหัสอ่ะเออวันศุกร์ตอนที่สี่ก็คือวันเสาร์ตอนเช้า ที่ฉันพูดในคลิปอ่ะ แต่อาการฉันอ่ะ สามีอ่ะเขาฟันธงเพราะแบบสามีฉันอ่ะน้ำตาลในเลือดไม่พอกัน ว่าแบบนี้แหละแต่กินแล้วมันดีขึ้นจริงๆเพราะฉันกินนะอ่า ช็อกโกแลตอะจ้ะ มันก็ดีขึ้นเลย ดีขึ้นทันตาเห็น แต่ว่าถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถลุกเข้าห้องน้ำได้เอง ดูปูจ้ะ หมอก็บอกว่า ถูกแล้วบางที อาการเวียนหัวน่ะก็อาเจียนน่ะมีอาเจียนได้ ให้ใช้สองตัวนี้แหละประคองไปก่อน ถ้าสมมติว่ายังไม่ถึงมือหมอ อืม หมอบอกถูกต้องแล้ว ถึงคุณ จะคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ แต่ทดลองกินดูแล้ว อาการเองเริ่มดีขึ้นเนาะ ก็คือเหมือนการช่วยตัวเจ้าของขั้นต้นอะ แต่ฉันจะบอกว่า สิ่งหนึ่งมันต้องมีสติ มันเป็นตอนที่สี่ฉันเป็นคนเดียว ฉันพยายามควบคุมอารมณ์เจ้าของ ความกลัวพร้อมพอเรารู้เองรู้เลยว่าขอโทษด้วย โอ้เขาเรียกว่าเวียนหัวอะไรเนาะบอกถามเจ้าของอะ ทำไมมันน่ากลัวแท้ว่ะขอโทษด้วยจ้ะ แล้วก็ตั้งสติแล้วก็ นอนทำสมาธิ นอน ฉันทำสมาธิฉันไม่มีพุทโธนะฉันทำสมาธิคือดูดูลมหายใจเอาจิตเอาจิตเอาความคิดทุกอย่างในสมองในใจเจ้าของมาอยู่กับลม เพื่อจะให้เจ้าของมารับ คิดว่าเออเดี๋ยวก็คงหายจนเช้ามันก็หาย มันคิดคือเก่ามันจำหัวค่ำได้ว่าแต่ของเพลีย มันคิดเหมือนเดิมจ้ะ ก็นอนทำสมาธิต่อ จนกระทั่งเจ้าของหลงรับอย่างที่บอกว่าคนไหนรับยากไม่ต้องไปพึ่งยาจ้ะ นอนอยู่ก็ลมหายใจเจ้าของแล้วก็ ไอ้นะไอ้ เสียบ small talk ใส่หูฟังก็ได้ฟังพระองค์ไหนก็ได้ที่เองชอบอะจ้ะที่เองนับถืออะ ท่านที่อธิบายให้ฟังเรื่องนู้นเรื่องเนี้ย เองก็ใส่หูฟัง ไปถึงครึ่งชั่วโมงก็เครียดแค่ไหนก็รับ แต่ว่าตีสี่เนี่ยที่ฉันตื่นอะตีสี่สี่สิบตีสี่สี่สิบห้าตีสี่ครึ่ง ของตรงเวลาฉันตื่น ช่วงเวลาที่ฉันต้องมานั่งฉันต้องมาเสียบหูฟัง พระ แปลว่านั่นในความที่เวียนหัวมากอ่ะ ตื่นมาฉันฟังไม่ได้อ่ะเสียบใส่หูไม่ได้แต่ฉันอาศัยทำสมาธิเอา อืม ทำสมาธิแล้วก็ เออ อะไรอ่ะ นั่งกำหนดเออนอนกำหนดเอาฝั่งนี้ไม่ได้ใช่ไหมฉันนอนฝั่งขวาไม่ได้เลยนอนฝั่งขวาแล้วเวียนหัวเหมือนเองตีตีลังกา ตะแคง ทางซ้าย ที่นี่เหมือนเองนอนทางซ้ายมาตั้งคืนเองนอนฝั่งขวาไม่ได้ ทางช้างก็เกิดขึ้นโอ้สารพัดเลย ทั้งที่เป็นตะคริวทั้งที่นู่นนี่นั่น ทรมานมากแกเอ้ย มันก็เลยเออ ต้องทำไปเรื่อย อยากบอกว่าที่ฉันพูดไปในคลิปแบบ ถ้าจะไม่ได้ทำการละก็ทำไปเลยก็คือตาย ตายไปเลยก็ไม่เป็นไรขอให้ฉันมีสติอยู่กับตัวก็พอ นอนทำไปเรื่อยจนหลงรัก อืม <laughs> อีดอกเนี่ย ว้ายฟาด เปลือกมะกอกมะกอกมันไม่สุก ก็นอนทำตื่นมา ตอนเช้า ฉันเตียงหยุบหยับหยับหยับ ตื่นก่อนสามีแหละแต่ว่าฉันไม่อยากเจ๊นี่บอกว่า เขาทำงานเหนื่อย ก็ตื่นมาเข้าเขาไปเข้าห้องน้ำไปกินกาแฟฉันก็ยังไม่บอกเขานะฉันก็ยังเป็นอาการคือเก่า จนกระทั่งนี้ก็เอออยากอยากกินน้ำก็เลยส่งบอกเขานั่นเลยจ้ะตามคลิปเลย สามีก็บอกเออเดี๋ยวที่โทรเอามาร้านให้ก็รอรอรอจนกระทั่งกินไอ้เนี่ยจ้ะ กินน้ำโค้กไปสองแก้วกินน้ำอ่า ส้มไปสองแก้วกินคาราเมลไปสี่ชิ้น ดีขึ้น ลุกออกจากเตียงได้ ไม่คิดว่ามันจะทรมานขนาดเนี้ยฉันไม่เคยเป็น เยอะขนาดนี้สักที อืม อืม หนึบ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 เปลือกมะนาว การที่เองมีสติ รู้ตัวตลอดเวลา มันจะช่วยเองได้ ได้เร็วได้ง่ายขึ้น ขอพูดตรงๆนะจ๊ะ บางคนเนี่ยลนลานเหมือนฉันเมื่อก่อนฉันเป็นแต่ยังที่ฉันไม่ เรียนเรื่องทำสมาธิฉันก็เป็น ฉันก็จะโวยวายฉันก็จะ นู่นนี่นั่นแต่นี่ฉันจะใช้สติ คือฉันอ่านพระสูตรของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่า ให้ทำที่การทำให้เจริญอานาปานสติเนี่ย เอาลมหายใจเออมันเอาจิตเจ้าของเอาความคิดเจ้าของมาอยู่กับลมหายใจที่เข้าออกเข้าออก ความคิดอื่นเองจะไม่มี สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือ หนึ่ง เองจะใจเย็นลงเองจะมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวตลอดเวลา ในการที่จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่แบบความกลัวเองจะไม่ค่อยมี ก่อนฉันน่ะ ขี่ตะขาว ฉันกลัวตายมาก ทุกวันเนี่ยเนี่ยฉันบอกก็ลูกไปว่าเดี๋ยวลงไปเมืองไทย เดือนกันยาเนี่ยจ้ะจะไปสละร่าง ที่ให้อ่า เขาเรียกบริจาคร่างมาบ้านเองอ่ะให้โรงพยาบาลจ้ะ ไปทำเรื่องทำไปเลย คือตอนนี้คือ มันพระพุทธเจ้าบอกให้มีสติตลอดเวลาสติสัมปชัญญะรอความตายทุกคนเกิดมาตายอยู่แล้วแต่บางคนไม่มีสติไง เดี๋ยวไม่มีสติ หายใจ แบบรถชนอันนี้สมมติด้วยจ้ะ ตามที่เรียนมาถ้าตายแบบรถชนเนี่ยสติเองจะรุดเลย แต่สติ แนวคิดของเองความคิดของเองเนี่ย ที่อยู่ในหัว สมมติว่า ก่อนเองจะโดนรถชนอันนี้สมมติ เองกำลังนึกด่าใครสักคนหรือด่าลูกด่าอะไรว่าไม่ดูหมาหรืออะไรเนี่ยหรือกำลังแช่งคนว่าคนเนี่ย คุณทำดีถือศีลแปดศีลห้ามาแค่ไหนตลอดทั้งชีวิตอะ ถ้าคุณหมดถ้าคุณสติ อืมไม่ได้อบรมสติเจ้าของอ่ะ อย่างแรกเลยใช่คุณจะได้เสวยสุขในสิ่งที่คุณทำแน่นอน แต่ถ้าตอนที่คุณตายโดยกระทันหันเนี่ย สติตอนนั้นเป็นสติสติที่หลุดไปแล้วอ่ะ นั่นแหละมันจะตกนรกก่อน ตกนรกแล้วก็ถึงจะได้ไปเสวยสุขทีหลังแล้วทีเนี้ยการตกนรกเองก็ไม่รู้ว่ากี่กัปกี่ฉันกัปนึงกับเขาภูเขา มีคนถามว่ากัปนึงนานไหม อันนี้ฉันก็พูดตามที่พระท่านสอนมากัปนึงก็นานจ้ะ ภูเขาสูงสิบหก อ่าสิบหกเมตร กว้างสิบหกเมตรลึกลงไปสิบหกเมตร ทุกสองร้อยปีก็เอาผ้ามาถูมาถู รอบภูเขา จนกว่าภูเขาลูกนั้นจะละลาย เอางี้เขาเรียกว่าหนึ่งกัป ฉันก็ ถึงบอกว่าป่วยรอบเนี่ยมันก็ได้หลายเยอะ มากกับการที่สิ่งที่เองเรียนมาเองเอามาใช้ ฉันนั่งทำทุกวันเลยจ้ะ ฉันบอกเลยว่าจะทำสมาธิทำอะไรพวกเนี้ยทุกวัน คือขาดไม่ได้เลย มีความรู้สึกว่า เองที่นิ่งอ่ะ นิ่งมากเลยคือใจเองเนี่ยที่นิ่งที่แบบ โอ้ ฉันเปลี่ยนเป็นคนละคนอ่ะ ฉันเป็นคนใจที่ดีมาก เพราะฉันเรียกฉันว่าพระเวสสันดร แต่อารมณ์ของฉันเป็นคนที่ วิบง่ายมาก่อน สติสัมปชัญญะก็ไม่ค่อยมี ยิ่งเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลนลาน นะฉันคือตัวฉันแต่ณปัจจุบันเนี่ย เวลาที่พูด ก็ใช้สติ ใช้สมาธิในการที่จะพูด เองก็ยังไม่ฉันก็เพิ่งฝึกมา พุทธเจ้าท่านฝึกท่านทำมาตั้งสี่สิบห้าพรรษาเนาะ ฉันก็ได้ปีที่สามเนี่ยจ้ะแต่ฉันก็ทำอย่างอื่นยุดมาก่อนแต่แบบพอมาถึงพระสูตรของท่านเนี่ยอันเนี้ยมีความรู้สึกว่าเออทำแล้วมันเห็นผล ปีนี้ก็ปีที่สาม ก็มีหลงลืม หลงลืมเหมือนกันเวลา ไม่พอใจสามีอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนอื่นไม่ค่อย เพราะส่วนมากเรา จะเตือนตัวตัวเจ้าของว่าอย่าอย่าไปคิดถึงคนอื่นอย่าอย่าไปคิดแทนคนอื่นอย่าไปอะไรฉันท่องคำนี้ตลอดนี่ท่องไว้ในใจตลอด ใครปรึกษาได้ไหมปรึกษาได้จ้ะแต่ว่าส่วนมากแล้ว จะเอาตัวเจ้าของอ่ะไม่ไปยุ่งตรงนั้นมาก การที่ฝึกอ่ะ บางทีอ่ะ เองก็ต้องควบคุมตัวเจ้าของให้ได้ไม่ได้ไม่เป็นเป็นผลดีกับตัวเองกับคนอื่นนะสามีฉันก็เปลี่ยนไปเยอะนะ จริงจ้ะ อยากรวย ให้เจริญอานาปานสติ อยากอายุยืนนะ ให้เจริญอานาปานสติแล้วก็เรียน อยากหมดกรรม ไม่ใช่ไปแก่กรรมเขานอนในโรงเอาผักเอาพระพุทธรูปไปถวาย เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นไม่ใช่ ขั้นสอนการตัดกรรมคือ ให้กรรมมันเบาบางลง แล้วมันก็จะส่งผลภายในปัจจุบันเลยถ้าเองอ่ะถ้าเองพยายามทำก็คืออริยะ มรรคมีองค์แปดแปดข้อ ฉันก็ทำ มันได้มันได้ทำทานได้ มันได้ทำทานไปเพื่อพ่อหมักกุศลในการทำทานก็เป็นกุศลที่สูงเนาะ ถ้าคุยแล้วก็ยาวเลยนะจ๊ะ <laughs> กดเข้าไปพุทธวจนะจ้ะของพระอาจารย์คึกฤทธิ์วัดนาป่าพงอ่ะเขาไปฟังท่านอ่ะ ท่านก็บอกว่า นั่งสมาธิสวดมนต์ทำไมถึงป่วยมีคนถามฉันนะ พระอาจารย์ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างเนี่ยมันเป็นร่างมาจากอดีตชาติ เป็นกรรมเป็นกรรมหรือบุญเก่าที่เองทำมา ร่างเองเคยทำอะไรมาก่อนมันก็จะมาหาทำร่างเองอยู่ณณปัจจุบันเนี่ยโรคคือคือเรียกโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละจ้ะ ก็เลยว่าเออเฉยๆช่างมัน อาจเองอาจจะทำไม่ดีเหมือนชาติที่แล้วอันนี้มาก็เลยต้องมา โรคภัยไข้เจ็บก็เลยมาเบียดเบียนเองเป็นบางเวลา ตัด ทำสมาธิ ส่งบุญกุศลให้เขา บอกเขาว่า อดีตชาติ ชาติปัจจุบันก็ได้แต่เคยทำกับใครก็ขอ พระพุทธเจ้าสอนว่าอโหสิกรรมมันไม่มี ไม่มีใครทำบาปแล้วอโหสิกรรมแล้วมันหายหรอก ต้องให้อภัย คำว่าอภัยเนี่ยมันจะเน้นไปถึงการไม่อาฆาตพร้อม การไม่เครียดแค้นอาฆาตพยาบาทเป็นบาปที่สูงสุด อืม อุทิศบุญกุศลคือกัน แค่ไม่ต้องอาฆาตกับพยาบาทสองอย่าง อุทิศเลยคุณอุทิศไปเทน้ำลงดินพระเจ้าก็ไม่เคยสอนให้เทน้ำลงดินนะจ๊ะ แค่ทำเอ่อสี่อย่างให้ครบพอ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสี่อย่างพอครบเสร็จปั๊บก็อุทิศเลยพูดไปเลย แค่นั้นเองจ้ะ กินได้คุยได้อิ่มแล้ว <laughs> เฮ้ยอร่อยมากกินไม่หมดเลยจ้ะมันหลายคือนึกอยากเนาะก็ บางอย่างเนี่ยที่คุยมาวันนี้ก็คือเหมือนที่บอกว่า ในความบางคนอาจจะเบื่อเลยในเชิงทางพระธรรม แต่ในส่วนของฉันฉันมีความรู้สึกว่าฉันได้คุย ฉันได้พูดใน YouTube เนี่ย ถ้าคนใดคนหนึ่งก็สนใจเขาฟัง อาจจะช่วยเหลือเขาในช่วงที่เขาถูกแม้การทำบุญแม้กระทั่งเวลาเองยิ้มอ่ะ เองเดินไปข้างนอกเองยิ้มอ่ะบางคนอ่ะเขาเดินผ่านเองหรืออะไรเขาทุกข์มาเนี่ยเขาเห็นรอยยิ้มเองน่ะก็ถือว่าการทำบุญทำทานอย่างหนึ่งเนาะฉันก็คิดของฉันกันนะฉันก็คุยพูดคุยไปใน YouTube เรื่อยๆจากประสบการณ์ที่ฉันกำลังเออฉันก็ศึกษาแต่ฉันก็ทำตลอด แล้วมันก็เห็นผลจ้ะ เห็นผลหลายๆอย่างในสิ่งที่พอเองคิดอะไรปั๊บสิ่งนั้นจะมาหาเองทันทีเลย แต่ฉันน่าจะคิดแต่สิ่งดีต่อไปฉันคิดแต่สิ่งดีๆตื่นเช้ามา ฉันจะพูดตลอดก่อนลุกจากเตียงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต้องสุจริต ไม่ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันจะได้เต็มที่ห้าสิบหกสิบไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีสติอยู่กับตัวเจ้าของตลอด ว่าจะไม่ให้เจ้าของเนี่ยหลุด เกี่ยวกับเรื่องอ่า การกระทำไม่ว่าจะเป็นกายวาจาแล้วก็ใจอะไรก็แล้วแต่ คือพยายามประคองสติเจ้าของตลอด แต่ถึง กุศลบางส่วนนะมันก็จะแผ่ไปถึงคนที่ฟังเนาะเหมือนเอ็นฟังพระเทศน์น่ะ ใช่ การที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าการที่เราเอาไปเอาคำสอนของพระพุทธ ของพระองค์ไปไปเปิดไปเปิดให้คนรู้ไปบอกวิธีการของคนมันก็เป็นการช่วยกันทำบุญอย่างหนึ่งเนาะ ไปก่อนเถอะจ้ะแล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กดซับสไครบ์กดไลค์ให้ดาด้วยจ้ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งไหนสมปรารถนาคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองจ้ะ อีกรอบหนึ่งบ๊ายบาย ต้องค่อยๆลุก <laughs> เป็นคนเร็วไงทำอะไรก็เร็วเพราะไม่สบายเนี่ยรู้ตัวเจ้าของต้องช้าๆไปก็แล้วจ้ะบ๊ายบาย